ครับสวัสดีครับ สวนผักชายาคณะเม็กซิโกไลน์ 0833025674 วันนี้เราจะมาทำแปลงผักครับ โดย ผมเรียกตัวนี้ว่าเล็บหมา นะครับเป็นหัวพรวนดิน นะครับหัวพรวนดินเนี่ย มันจะมีปัญหาคือพรวนดินแข็งพรวนดินเหนียวไม่ได้ นะครับผมได้ทำการติดเล็บหมา เข้าไปนะครับ ประสิทธิภาพมันเนี่ย ดินทุกชนิดเอาอยู่นะฮะ ดินทุกชนิดเอาอยู่ เพื่อนๆสนใจก็ลองไปทำได้หรือจะให้ผมทำก็ทำได้นะครับ เรามีทีมงานช่าง นะฮะ นี่คือประสิทธิภาพเล็บหมานะครับ ดูครับผมไม่มีใครถ่ายให้นะฮะ นี่ครับดิน เหนียวเหนียวแข็ง เละๆไม่ต้องดินทราย นี่ครับเล็บหมา ผมทำแปลงผักตัวนี้ตั้งหลายอันแล้วนะฮะ โอเคนะฮะใครสนใจก็เชิญได้